กินเลยเนี่ย ทั้งหมูทั้งไข่ มันร้อนอยู่ งั้นมาจูนมา มาจูนมาแล้ว จูนมา จูนมา จูนมาจูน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  จูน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 มาจูนมา จูนมากินกับน้องเด้อ มาจูนมา มามา ขี้เกียจท่านมึงเนี่ย มากินข้าวกับน้อง ร้อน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  เฮ้ยร้ายท่านมึงเนี่ย นะให้น้องกินให้น้องกินให้น้องกิน ให้พี่จูนกินนะ พี่จูนกินดิ ให้พี่จูนกินดิ พี่จูน โอ้ยน้องเขาก็จะมานั่นเห็นอย่างล่ะ กลัวน้องอ่ะกลัวก็ช่างมึงอ่ะไปไป กลัวน้องไอ้จูนกลัวน้อง จูนกลัวน้อง นะจูนกลัวน้องเหรอลูก นะร้อนนะเพิ่งทำเสร็จนะ